โอไฮโอฮิโรกิซัง Thank you so much, my friend.
สวัสดีค่ะพี่แต้นสวัสดีจ้าล็อกล็อก never die สวัสดี สวัสดีวันนี้น้ำใสใส น้ำใสมาก กดไลค์ให้แล้วนะครับคุณนาย ขอบคุณค่ะพี่นพสวัสดีพี่นพนะจ๊ะ ขอบคุณพี่นพค่ะ พี่นพดูปลา วันนี้น้ำใสใส แดดออกแล้ว สวัสดีจ้าน้องมด สวัสดีน้องมด น้องมดก็น่าจะเป็นจังหวะ ทำอาหาร หรือว่ากินข้าว สวัสดีครับพี่มดนะคะ จาก น้องโน้ตนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มีคน เขานอนอยู่ตรงนี้เขาลุกขึ้นปลาหายเลย พี่มดพี่มดห่วย แต่เศร้าแท้ เพิ่งกินขนมจีนอิ่มค่ะโอ้โห เมื่อวานพี่กินแกง ใส่ไก่อ่ะ <laughs> แฟงอ่ะ แกงแฟงใส่ไก่ Thank you ฮิโรกิซัง Thank you แกงแฟงใส่ไก่นะเมื่อวานเนี่ยพี่แมวแกทำ กินขนมจีนก็ได้นะ อร่อย <laughs> โน้ตเขาก็ส่งไปงั้นแหละตอนเช้าเขากินไม่ได้หรอกเขาทำงาน ต้องตอนเย็น สวัสดีค่ะพ่อน้องป๊อป สวัสดีครับคุณแตนกรรณิกาสวัสดีจ้า วันนี้เราเห็นปลาชัดเลยนะดูสิ พ่อน้องป๊อป ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะเนี่ย ขึ้นไลฟ์ก่อน สวัสดีค่ะคุณวันเด็กนะคะจากพ่อน้องป๊อปนะคะพรุ่งนี้เช้าทำกะเพราปลาหมึกโอ้โห เธออยู่เมืองนอกหรือเธออยู่เมืองไทยเนี่ย เธออยู่เมืองนอกหรือเธออยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหกับข้าว แสดงว่าอาหารที่นู่นหาง่ายอาหารไทยอ่ะ อยากกินแต่ no เขา say no แล้ว say no แล้ว ค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าหักดิบ ค่อยเป็นค่อยไป พ่อค้า พ่อค้าเอาถั่วฝักยาวกับมะเขือให้หน่อย ถั่วฝักยาวมะเขือแล้วก็แตงกวาด้วย หาง่ายมีกินทุกอย่าง ดีจังเลยอ่ะ ยังก็อยู่เมืองไทยเลยอ่ะ อยากกินอะไรก็ได้กิน เท่าไหร่คะ อันรบกวนหยิบเอาเลยหน่อยมี100ในกระเป๋านี่แหละ จ้ะ วางเลย มดอยู่ในเมืองอ๋อ
เออมีว่า10
ของ
บาทมี10 บาทบ่
มี โอเค ซื้อผักจะกินกับน้ำพริก มีปลาทับทิมไหมไม่มี พ่อค้าแกขายผัก พ่อค้าขายผักเอาปลาหมอคางดำไปแทนไหมเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ยดูดิ เอาคางดำไปแทนได้นะ เอาไปทำปลาแดดเดียวขายเนอะตากแดด <laughs> แต่อเมริกาของกินง่ายทุกที่แหละรอโอ้เยี่ยม ว่าแต่จะมีเงินซื้อไหมแค่นั้นเนาะ สวัสดีค่ะพี่เตือนใจ สวัสดีพี่เตือนใจนะคะ เมื่อกี้ซื้อผักจะไปกินกับน้ำพริกน้ำพริกกับปลาแห้งโอนั่นแหละ ทอดปลาปลาข้างปลาข้างเหลือง ปลาข้างเหลืองกับน้ำพริกตาแดงแมงดา อร่อย สวัสดีค่ะพี่เตือนใจนะคะ จากน้องโน้ต น้องมดคนสวยยูฮูยูฮูยูพี่ยูพี่ เอื้อยยูนี่เอื้อยยูนี่เพิ่นว่า โบกมือทักทายกันเห็นกันบ่เห็นบ่เห็นบ่ ผักนี่ประจำเลยนะมีแตงกวามะเขือ ถั่วฝักยาว ก็คือซื้อประจำน่ะ ผักอย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะแต่ผัก3อย่างนี้คือเรากินสดได้เลยไงมันอร่อยด้วย ง่ายๆทอดปลากินกับน้ำพริก หมดไป2กระปุกแล้ว สวัสดีค่ะคุณเตือนใจนะคะจากพ่อน้องป๊อปนะคะ ปลาเยอะจังยกยอยกยอ น้องสาวเขาไปทำงานพี่เตือน ต้องรอวันอาทิตย์อ่ะ เขาไปทำงานไม่ได้ยกเลย อดกินปลาหมอคางดำทอด ตัวใหญ่นะเนี่ย เหมาะเลยอ่ะ เหมาะในการทอดกรอบมากเลยอ่ะ หัวสั้นซึบลึบอยู่ เยอะจุงเบย พี่มดทายมาเออทายทายทายทุกคนทายมา <coughs> ลงไลฟ์จะได้ยอดวิวเท่าไหร่ เอาอาหารมาหว่านน้องแตนเขาไม่ให้เลี้ยงอ่ะพี่เตือน เขาไม่ให้เลี้ยงจับได้นะแต่ว่าเขาไม่ให้เลี้ยง เราก็เลยไม่ได้ให้อาหาร แต่เขาก็หากินเอง ในซอยนี้ก็มีคนที่เขาเอาพวก ข้าวมาหว่านอยู่นะ คือข้าวเขากินเหลือมันจะเสียอะไรเงี้ย <coughs> เขากินไม่ทันเขาก็เอามาให้ปลาเหมือนกันนะ9วิวเหรอ <coughs> ของพี่นะมดของพี่นะ9วิวเหรอ ตา <coughs> ปลาเยอะปลาเยอะ เมื่อวานน่ะโน้ตรอดหวุดหวิดอะมด เอเขาทาย65แล้วก็ ลุงลายใช่ไหม ลุงลายทาย67มันออก66อ่ะเออ มันก็ล็อกเป้าไว้เลยอ่ะ ออกระหว่างกลางนะอะไรเงี้ย โอ้ยเงือดไหล34 <coughs> น้องมดกินขนมจีนแล้วห้ามขึ้นเตียงนะ ไม่เหลือ กินอิ่มแล้วก็นอนพุงกลาง9กับ34มดทาย76 700กว่าเลยบ่ มันหลายโพดเด้อ ของพี่หลักร้อยเด้อน้องมด ของพี่หลักร้อย ยายแอลยายแอล แกล้งพี่แตน <laughs> ยายแอลมาเหรอสวัสดีค่ะยายแอลสวัสดีจ้า เอางี้ถามดีกว่า เงินในธนาคารพี่เหลือกี่บาท เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เอาเลข0ถึงเลข10นะ เลข0ถึงเลข10ในธนาคารพี่มีตังกี่บาท1ถึง10นะ อาจารย์โน้ตนะคะ จากยายแอลนะคะ นั่นแน่น้องมดว่าแล้วนะคะ จากพี่เตือนใจ เตือนใจนะคะ จากยายแอลนะคะ สวัสดีครับยายแอลนะคะ แกล้งพี่เตือน นอนอยู่บนโซฟาค่ะ เขายังไม่ได้ขึ้นที่นอน 10ผิดค่ะ ตอบได้คนเดียวครั้งเดียวนะ ตอบได้ครั้งเดียวนะ ผิดค่ะ10เลขตัวเดียว คุณวันเด็กนะคะ จากยายแอลนะคะ วันนี้น้ำใสใสอากาศดีดีเย็นสบาย ทายอะไรกันน่ะ ทายด้วย5 บาท5 บาทก็ผิดค่ะ ยายแอลค่ะ8 บาท8 บาทก็ผิดค่ะ อ่ะเหลือโน้ตทีนี้เอาโน้ตทายมาดิ อ่ะโน้ตทายมา โอ้ เกือบถูก เกือบถูกพี่เตือนใจ เกือบถูก เอาปลาหาย ปลาไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเต็มอยู่ <laughs> 0 บาทนี่เกือบถูกกันนะเนี่ย เออ ใช่ เหลือ1 บาท เหลือ1.46 บาท เหลือตังในธนาคาร1 บาท 46 สตางค์ โอ้ยเนาะชีวิตรันทดเนาะ <laughs> เตือนบอก2 บาทเหลือบาทเดียวค่ะพี่เตือนใจ เหลือบาทเดียว ถ้าเราอยากเล่นเลขหลายๆหลักนะ ไปบ้านโน้ตนะทุกคน บ้านโน้ตน่ะ พี่ไอ้น้องมดก็ไปทายประจำเลยพี่เตือนใจ น้องมดก็ไปบ่อย เมื่อวานนี้60,000 66,000เมื่อวานเนี่ย ไอ้เราทายสัก94 10ก็ถูกแล้วไงมันไม่ใช่10 บาทเนี่ยมันบาทเดียวอ่ะ 1.46หลังจากจ่ายค่าหวยไปเมื่อวาน ตังเหลือแค่เนี้ย โอ้คนดูเยอะ7 คนเนี่ยนะ อ๋อของโน้ตเหรอ <laughs> ตกใจ มันน้อยนะเนี่ย60,000โน้ตอ่ะน้อย วิวนะ66,000 665แล้วก็อะไรนี่ต่อท้าย ไม่ต้องห่วงเลยเมื่อวานโน้ตขึ้น970คนดูอ่ะ เกือบพันนะพี่เตือนเมื่อวานนี้970เสียดายถ้าปลาแร่ยังมียังเหลืออยู่นะ ครบเป็นพันแน่คนดู ส่วนมากเขาจะมาดูปลาแร่กัน การแล่ปลา วันนี้ปลาเยอะนะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นน้องมดเตรียมตัว อย่าเพิ่งนอนนะ กินข้าวอิ่มแล้วอย่าเพิ่งนอนเด้อ ปลาเยอะปลาแร่ก็ต้องเยอะด้วย โอ้เสียงปลาเต็มเลยอะทุกคน พี่มดตอบไม่เคยถูก <laughs> เออ เดี๋ยวก็ถูก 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 น้องโน้ตแค่ คอนเทนต์ทำปลา แต่คอนเทนต์ทำปลา ใช่ คอนเทนต์ทำปลา การแล่ปลา คนดูเยอะ วันนี้เรามาลุ้นให้มันถึงพันคนดู ถ้าพันคนดูยอดวิวนี่เป็นแสนเลยนั่นน่ะ ยิ่งปลาเยอะด้วยทีนี้โห น้องมดเตรียมทายเลยหลักสิบ เลข10น่ะ แสนวิวนั่นน่ะ เลข10ถ้าขึ้นแสนนี่ทายง่าย 11 12 13 14อะไรอย่างเงี้ยเออ เมื่อวานพี่ก็ตั้งใจไว้แล้วเหรอน่าจะเป็น90กว่าไม่กว่าเท่าไหร่วะทายไว้คิดในใจต้อง90ขึ้นน่ะคิดว่างี้ ทีนี้พอดีแม่มาทายพอดีพี่ก็เลยเอาด้วย ตัดสินใจทันทีกดปุ๊บ เยอะไปโอ้ยเดะ แต่ว่าหลักหกนี่ไม่อยู่ในใจเลยอะไม่อยู่ คิดแต่ว่ามันต้องหลักเก้าหรือว่าแปดกว่าแปดกว่าเก้ากว่าประมาณเนี้ย เตรียมตัวเสียเงินใช่เตรียมตัวเลยเนาะ ป้าเตือนเราไปถล่มโน้ตกัน น้องมดด้วยอย่าเพิ่งหลับ ยายมนมา <laughs> ไม่ แกนึกว่าเล่นอันนี้ไง แกไม่รู้ว่าเราเล่นเกมทายวิวไง แกมาบอกร้อยคูณร้อยเหรอ <chuckles> โอ้ยขำยายมน โน้ตไม่ใส่รูปให้แกบ้างอ่ะ บอกวิธีแกใส่รูปสิ จะได้มีรูปด้วย <chuckles> เหงือดยายมน ยายมนมาไอ้เราก็กดตัวเลขใช่ไหม เออพอแกมาปุ๊บแกกดไปเลย94ใช่ไหม94หรือ9อะไรนะ95เออแกทาย95 95ทีแรกแล้วบรรทัดต่อมา100คูณ100ไปนะ รอแม่มาก่อนเขาอยู่ชลบุรีอ๋อ โอ้ยข้าศึกโจมตีทุกคนต้องลงไลน์แล้วแหละปวดท้อง พี่เตือนน้องปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวลงไลน์ก่อนเด้อปะนีเด้อไม่ไหวไม่ไหว ขอบใจน้องโน้ตน้องมดพี่เตือนใจทุกคน ข้าศึกประชิด ข้าศึกประชิดแล้ว ข้าศึกบุก ทุกคนทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายไปไป <chuckles> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว